ป้ารัตนา
มึงต้องมาเรียกป้าอะไรอีควาย
อุ้ยขอโทษค่ะเจ๊หนูลืมไปว่าเจ๊ไม่ชอบให้เรียกป้าหนูเห็นเจ๊ชอบกินอะไรหวานๆก็เลยเอานี่มาขายให้ค่ะ
อะไรอ่ะ
ขนมโตเกียวค่ะมีรสเอยนมรสเอยเฮล่ารสเอยถั่วค่ะ อร่อยนะเจ๊ไม่รอให้หน่อยคะ
อีช้างเย็ด
ขอโทษค่ะคือเมื่อกี้หนูคันคอค่ะสรุปเจ๊จะซื้อไหมคะถุงละพันเอง
โอ้ยหนึ่งพันกูไม่กินแล้วนะ
ไม่กินนี่คือพลาดเลยนะคะขายถูกมากแค่พันเดียวเอง
มันไม่ถึงหนึ่งพันนะฉันเป็นแม่ค้ามาตลอดชีวิตนะ
ถึงสิคะเพราะวัตถุดิบสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
เอาแบงค์ร้อยไปอ่ะทอนมา
ทอนยังไงอ่ะหนึ่งพันนะคะไม่ใช่ยี่สิบบาท
กูก็ไม่แดกหรอก
แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะคะ
มึงก็ยัดมึงสิ
นอกจากอร่อยแล้วเนี่ยกินแล้วก็จะสวยเหมือนหนูด้วย
มึงเป็นคนขี้เหร่
ป้านั่นแหละทั้งขี้เหร่ทั้งปากจัด
พระทำโทษอีปากหีนอย่างหนักเลยค่ะ
ไปดีกว่าไม่ขายให้แล้ว ขนมโตเกียวค่ะมีรสเอยนมรสเอยเฮล่ารสเอยถั่วค่ะ
อีดอกทอง
อร่อยนะเจไม่รอให้หน่อยคะ
กูไม่แดกหรอก
คุณนายคะ
ว่ายังไง
เมื่อไหร่คุณนายจะขึ้นเงินเดือนให้แจ๋วอะคะ
ไม่ต้องมาถาม
ก็คุณนายบอกเองนี่ว่าปีนี้จะขึ้นเงินเดือนให้อ่ะ
มึงพูดเองเออเองหมดเลยไม่อีปากส้นตีนเนี่ย
เอ้าคุณนายอย่ามาเสแสร้งทำเป็นจำไม่ได้สิคะ
พระบัญชาการอีปากส้นตีนนี่ด้วยเทินค่ะ
คุณนายกล้าสาบานไหมแล้วว่าคุณนายไม่ได้พูดอ่ะ
โอ้ยกูไม่สบายมึง
ข้าวยากหมากแพงขนาดเนี้ยถ้าคุณนายไม่ขึ้นเงินเดือนให้อ่ะแจ๋วจะกินอะไรอะคะ
มึงไปกินขี้นุ่น
คุณนายพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะหรือว่าช่วงนี้คุณนายถังแตกไม่มีเงินจะจ้างหรือเปล่า
บ้านกูร่ำรวยอะชีวิตจริงอะ
ถ้ารวยจริงก็ขึ้นเงินเดือนให้เลยสิคะ
มึงไปแดกขี้นั่น
ถ้าคุณนายพูดขนาดเนี้ยแจ๋วก็จะขอลาออก
เออไปเลย
ขอพัดทำโทษคุณนายอย่างหนัก
พระจ๋าฟังเหตุการณ์หนูนะคะอีปากเหี้ยนี่พูดอย่าไปฟังมาเลยนะคะ
ป้ารัตนา
อะไร
เมื่อเช้าหนูเห็นป้าทำต้มอึ่งเป็นหม้อเลยอะป้าทำเป็นด้วยหรอ
เป็น
นี่หนูแอบไปยกมาพอดีว่าหนูเห็นมันเหลือไม่กี่ตัวหนูขอกินนะ
มึงอย่าแดกของกูนะ
ก็มันเหลือแค่นิดเดียวเองอึ่งไข่ด้วยอะน่ากินมากเลย
มึงแดกไปมึงก็จะตายเลย
ป้าจะห่วงทำไมเนี่ยของแค่เนี้ย
นี่บ้านของกูกูจะทำยังไงก็ได้
แล้วทำไมป้าไม่กินให้หมดอ่ะจะเหลือไว้ทำไม
ก็ยังไม่หิวอ่ะ
ถ้าป้ายังไม่หิวหนูขอนะ
ส้นตีนเนี่ย
เรื่องแค่นี้ก็ต้องมาด่าด้วยเหรอ
กูจะด่า
อยากด่าก็ด่าไปเลยหนูจะกินเพราะหนูยกมาแล้ว
อีควาย
ว้ายแสบแก้วหูหมดแล้วเนี่ยอุ๊ย มีตังอยู่ร้อยหนึ่งถ้าจ่ายตังจะกินได้ใช่ไหม
ใช่
ของซื้อของขายเนาะ นั่งกินตรงไหนดีเนี่ย
เดี๋ยวไปกินในบ้าน
จ้าจ้าจ้า ให้เหรอว่าไหมคะ อร่อยนะได้มาว่าเป็นชิ้นๆเลย อืม อร่อยอะคะ
กูไม่แดกมึงหรอก
ถ้างั้นเอาสับปะรดแทนไหมคะ
กูไม่แดกหรอก
เอ๊ะอร่อยมากเลยนะ อะไรอะคะไม่ได้ยินเลย
อีช้างเย็ด
ป้ารัตนา
ว่ายังไง
ป้าช่วยหนูด้วยนะ ผัวหนูไปทำงานต่างประเทศหนึ่งปี แล้วชู้มันก็ทำหนูท้องอะ
เป็นคนประเภทไหนเนี่ย
ป้าด่ามันใช่ไหม
ด่ามึงนั่นแหละ
แต่ว่าหนูสัญญานะ ว่ารอบนี้หนูจะไม่เอาลูกคืน หนูจะให้ป้าเลี้ยงจนโตเลย เพราะว่าผัวหนูจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้
พระจ๋าทำโทษอีคนจังไรอย่างหนักด้วยเทิน
ป้ายังโกรธหนูอยู่หรอ หนูขอโทษนะ
มึงไม่ต้องมาพูดกับกูอย่างนี้
รอบนี้หนูจะให้ป้าเลี้ยงจริงๆ ยกให้เป็นลูกของป้าเลยก็ได้
อีหน้าควาย
ถ้าป้าไม่ยอมเลี้ยงให้ แล้วผัวหนูกลับมา หนูต้องตายแน่ๆเลย
ตายเร็วๆเลยค่ะ
ป้าช่วยหนูอีกสักครั้งเถอะนะ หนูขอร้อง
หน้าด้าน
ถ้าป้าไม่ช่วย แล้วป้ามีวิธีอื่นที่พอจะช่วยหนูได้ไหม
เดี๋ยวจะบอกคนบ้านใต้เนี่ยให้มาแอบยิงคน
ยิงมันใช่ไหมป้า
มึงนั่นแหละ
ป้าดอน ป้าเลี้ยงลูกให้หนูหน่อยได้ไหม
มา
ไม่มีใครช่วยหนูเลยสักคน